สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เรามีลายมือของผู้หญิงอายุ ห้าสิบสาม ปี ที่มีโอกาสได้จับเงินเป็น สิบ ล้าน ก็คือ เขามีโอกาสได้รับเงินเข้ามาในช่วงชีวิตเขาเนี่ย เป็นเงินก้อนถึง สิบ ล้านนะครับ เราจะมาดูกันว่า มือนี้มีอะไรยังไง แล้วก็ในวัยอายุที่เขาได้จับเงิน สิบ ล้านเนี่ย มันมีเส้นลักษณะไหนนะครับ สำหรับ มือนี้นะครับ เราก็ต้องมาดูพื้นฐานก่อนนะ จุดที่เห็นในฝ่ามือนี้มีอะไรบ้างนะครับ จุดแรกนะครับ ลองดูที่เนินศุกร์ก่อน จะเห็นได้ว่า ตัวของเนินศุกร์เอง ตัวของเนินศุกร์เองนะครับ จะมีความสมบูรณ์นะครับ เข้มชัด เห็นไหมครับ เนินศุกร์ค่อนข้างเด่น เพราะฉะนั้น ถ้ามองในภาพรวมนะครับ เนินศุกร์ค่อนข้างเด่น เรื่องของความรัก การ ความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสมบูรณ์ในครอบครัว สุขภาพร่างกาย ของเจ้าของมือเนี่ย จะค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรง มีความรักที่อบอุ่นดีนะครับ นอกจากนี้เองจุดต่อไปก็คือเนินจันทร์ จะเห็นได้ว่าเนินจันทร์เมื่อเทียบกับเนินศุกร์แล้วนะ ก็จะ ค่อนข้างจะต่ำไปนิดนึง ถ้าเต็ม สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ จินตนาการความคิดความสร้างสรรค์ การกระทำอะไรใหม่ๆเนี่ย หรือว่าการยอมรับในเหตุผลเนี่ยอาจจะลดน้อยไปบ้างนะครับ ต่อไปก็คือเนินอังคารสูง สำหรับเนินอังคารสูงในมือนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีพอสมควรนะครับ ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าของมือนี้ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขยันขันแข็ง อดทนต่อสู้ในการทำงานค่อนข้างจะดีนะครับ ส่วนเนินอังคารต่ำจะเห็นได้ว่าค่อนข้างเด่นเหมือนกัน เจ้าของมือก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างนะครับ จะใจกล้าใจถึง กล้าคิดกล้าทำกล้าลุยกล้าลงมือ ต่อไปก็คือเนินศุกร์ อ่าขออภัยเนินพุธ เนินพุธจะเห็นได้ว่ามีความสมบูรณ์ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของสติปัญญาไหวพริบ การเจรจาสื่อสารเนี่ยก็ค่อนข้างจะดี แต่ว่าในในความดีเนี้ยมันก็จะมีเส้นพุธนะที่ไปตกช่องเสียหายไปบ้าง อันนี้ก็ต้องบอกว่าในบางครั้งมันก็ เป็นการพูดที่มันจริงใจเกินไป ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นผลร้ายอะไร แต่ว่าคนฟังเขาอาจจะคิดนะครับ ก็ต้องบอกว่าการพูดตรงๆบางครั้งมันก็จะทำให้ เกิดความเสียหายได้นะ เพราะฉะนั้นก่อนจะพูดอะไรบางทีมันก็ต้องพิจารณาเยอะนิดนึง ต่อไปนะครับก็คือเนินอาทิตย์ จะเห็นได้ว่าเนินอาทิตย์เนี่ยมีลักษณะ ยุบลงไปตรงกลางนิดหน่อยตามเส้นนะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่เสียหายอยู่ที่ให้เก้าเต็มสิบเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินโชคลาภ การเป็นที่ยอมรับการเป็นที่รู้จักมีความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ต่อไปก็คือเนินเสา เนินเสาลองเทียบดูนะครับจะเห็นได้ว่า มันก็ไม่ได้เต็มร้อยนะไม่ได้สมบูรณ์เต็มที่แต่ก็ไม่ได้ยุบถึงขั้นแบบแบนแฟบไปเลยนะก็จะเป็นคนที่ มีเนินเสาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ หลักฐานสินทรัพย์เงินทองเนี่ย มันก็จะมีเข้ามาอยู่ในระดับที่ดีพอใช้แล้วก็เรื่องของความเอาใจใส่ความอดทน ต่างๆเหล่านี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ แม้ว่าบางครั้งบางทีอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆจะมองข้ามไปบ้างนะครับมันก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรมากนักนะ แล้วก็จุดสุดท้ายเนินพฤหัสนะครับเห็นได้ว่าเนินพฤหัสเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ที่ประมาณเก้าเต็มสิบ โดยรวมนะครับ อ๋อสรุปสรุปเนินพฤหัสก่อนเนินพฤหัสเนี่ยก็จะบอกได้ว่าเจ้าของมือเป็นคนที่มีความคิดอยากจะผลักดันพัฒนาชีวิตอยากจะทำให้ตัวเองเนี่ย พัฒนาเจริญก้าวหน้าไปได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะเป็นคนที่ชัดเจนอยากจะเจริญเติบโตก้าวหน้าอยากจะพัฒนา รวมไปถึงความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับ เรามามองนะครับก็จะเห็นได้ว่าโดยรวมๆมือนี้อยู่ในเกณฑ์ที่เกือบเต็มสิบเลยนะ ประมาณ เก้าจุดห้า นะ ในเรื่องของคุณภาพเนิน เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับเส้นในมือนี้นะครับ ดูเส้นแรกเส้นแรกเลยครับคือเส้นชีวิตจะเห็นได้ว่าเส้นชีวิตเนี่ยมีความคมชัดมากเลย แล้วก็กินพื้นที่กว้าง อ้อมเนินศุกร์มากว้างมากเลย เพราะฉะนั้นก็จะบอกได้ว่าเรื่องของชีวิตก็คือการใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตเนี่ย จะค่อนข้างเข้มแข็งอดทนสามารถต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคไปได้ค่อนข้างจะราบรื่นนะครับไม่ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามานะครับอ่าดูตัวอย่าง แม้ว่าจะมีอุปสรรคเรื่องเครียดเรื่องกังวลเข้ามานะแต่ก็เขายังก็จะสามารถผ่านไปได้ อ่า สามารถที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ผ่านไปได้ รวมไปถึง ถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายก็บอกได้ว่าสุขภาพร่างกายค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเกาะเกิดขึ้นนะครับเข้ามาสัมผัสเส้นชีวิตด้วย ในจุดนี้ก็สามารถมองได้ว่า เรื่องของสุขภาพร่างกายอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่สัมพันธ์กับบริเวณช่วงหน้าท้องนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะอะไรต่างๆที่อยู่บริเวณโซนนั้น มีโอกาสเกิดขึ้นได้ จุดต่อไปก็คือเส้นสมอง เส้นสมองในมือนี้ก็จะเกิดขึ้นร่วมกับเส้นชีวิตนะครับโค้งมา ตอนปลายก็โค้งลงมาที่เนินอังคารสูง ในลักษณะนี้ เส้นสมองค่อนข้างยาวนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดรอบคอบแล้วก็ตัวเส้นสมองที่มีความโค้งเป็นรอนอย่างนี้นะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสุขความสุขสนุกสนานเฮฮาไม่ไม่ไม่เครียดไม่จริงจังกับชีวิตไม่ซีเรียสนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสุข แล้วก็มีการกระบวนการคิดบริหารจัดการค่อนข้างดีนะ ทำอะไรค่อนข้างจะรวดเร็ว ต่อไปก็คือเส้นใจ ในเรื่องของเส้นใจเองเนี่ยตอนต้นก็จะเห็นได้ว่าเหมือนเส้นใจขาดเนาะต่อกันตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็นเกาะได้นะครับเป็นเกาะเปิด ในลักษณะนี้ นะ ก็จะเห็นได้ว่า เจ้าของมือเนี่ยในเรื่องของจิตใจจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่ ค่อนข้างจะอ่อนอ่อนไหวง่ายนะถ้าเจอปัญหาเจออะไรมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเครียดกังวลได้ง่าย รวมไปถึงนะครับ เส้นใจที่มาหยุดที่บริเวณเนินเสานะ ก็จะบอกได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองพอสมควร แม้ว่าจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องยึดโยงอิงกับความต้องการของเขาก่อนจึงจะมองไปหาผลประโยชน์ในปลายทางนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องเอาให้เขาอยากทำเขาชอบทำเขาจึงจะทำด้วยร่วมด้วย รวมไปถึงมีเส้นนะครับที่มาสัมผัสเส้นใจเนี่ยไปตกช่องหมดเปลือง ในจุดนี้ก็มองได้ว่า เจ้าของมือนะครับมักจะ ใช้เงินเก่งนะคำว่าใช้เงินเก่งเนี่ยเป็นได้ทั้ง ใช้เงินเพื่อแสวงหาความสุขใช้เงินใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยหากินหาใช้ รวมไปถึง เอาเงินไปใช้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการมีความต้องการถ้าคิดว่ามันดีมันใช่ทำแล้วฉันมีความสุขฉันก็ทำไปเลยไม่ได้คิดเยอะตรงนั้นนะครับ ต่อไปนะครับคือเส้นวาสนา สำหรับเส้นในวาสนาในมือนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีเส้นวาสนาค่อนข้างเยอะนะ ในตอนต้นนะครับก็จะมีเส้นที่เกิดจากเส้นชีวิต แล้วก็ขาดแล้วก็ต่อมาในลักษณะนี้ แล้วก็มีเส้นที่เกิดจากส้นมือขึ้นมา สัมผัส อ่า โอเคมาดูกันนะครับสำหรับเส้นวาสนาในมือนี้นะค่อนข้างจะคมชัดแล้วก็ มีการแตกเป็นกิ่งก้านสาขาเพราะฉะนั้นก็สามารถมองได้ว่าเรื่องของเงินเงินทองทองการงานหน้าที่การงานเนี่ย มันก็จะมีการเจริญเติบโตก้าวหน้าดีขึ้นไปเรื่อยๆตามช่วงอายุนะครับแต่ว่าการที่จะทำงานชีวิตมันก็ไม่ได้ราบรื่นนะครับอันเนื่องมาจากเส้นวาสนาที่ตั้งตรงนะครับ อ่าเส้นวาสนาที่ตั้งตรงก็คือจะเอาสีแดงวงนะจุดนี้จุดนี้ จุดนี้ นอกจากจะตั้งตรงแล้วยังเป็นเกาะด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงต้นอายุนะครับตั้งแต่ประมาณนะ สิบกว่าๆขึ้นมาเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเหนื่อยต่อสู้ชีวิตขึ้นมาเหมือนกัน แต่ ถ้ามองในแง่ดีนะครับก็จะมีเส้นนี้เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์เข้ามาสัมผัสด้วยเนี่ยเส้นที่มาสัมผัสจากเนินจันทร์เนี่ยเส้นอุปถัมภ์นะครับช่วยเหลือ ชีวิตก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์คอย ให้การดูแลนะทำให้ชีวิตมัน ดูดีขึ้นง่ายขึ้นไม่ลำบากไปตลอดนะครับ แล้วก็ ตัวเส้นวาสนาเองก็มีเส้นอิทธิพลจากเส้นอาทิตย์และเส้นพุธนะในจุดนี้เส้นอาทิตย์แล้วก็เส้นพุธเข้ามาสัมผัสด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของการงาน การงานการเงินเนี่ยก็จะมีโอกาสเจริญเติบโตพัฒนาก้าวหน้าไปได้ค่อนข้างมากจากจุดที่เป็นอยู่นะครับ เมื่อเรามามองทั้งหมดนะเราก็จะเห็นได้ว่า ถ้าให้เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของเส้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า มีเส้นใจจุดเดียวนะครับที่ดูจะมีปัญหานิดนึง แล้วก็ตัวเส้นวาสนาเองที่มีเกาะบริเวณนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าให้เต็มสิบมือนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณแปด แปดสิบนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เต็มสิบ แปด แปดสิบเต็มร้อยอ่า โดยรวมๆแล้วในมือนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการการใช้ชีวิตการผลักดันพัฒนาก้าวหน้าเจริญเติบโตไปรวมไปถึงเรื่องของ รายได้ที่จะเข้ามาตลอดช่วงชีวิตนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทีนี้ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าในช่วงอายุ ห้าสิบ ห้าสิบ ปีเจ้าของมือมีโอกาสได้รับเงินมาสิบล้านเรามาจะดูกันว่าในช่วงห้าสิบมันมีเส้นในลักษณะไหนบ้างนะครับ อ่าสำหรับมือเราก็วัดมาแล้วนะครับในช่วงอายุห้าสิบ เส้นชีวิตมีอะไรบ้างในช่วงห้าสิบนะครับแถวๆนี้ ก็ไม่มีเส้นอะไรโดดเด่นนะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสองจุดก็คือจุดนี้ขึ้นมาสัมผัสกับเส้นพุธ เส้นวาสนาเส้นอาทิตย์ที่เชื่อมเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการ ไปสัมพันธ์สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็มีโอกาสอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สอง เส้นวาสนาเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆจะเห็นได้ว่าตรงนี้มาตัดกันเป็นตัว V นะตั้งแต่ช่วงอายุประมาณสี่สิบแปดละ ซึ่งช่วงอายุสี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้าเนี่ยเจ้าของมือเขาก็บอกว่า เขาขายที่ได้ ประมาณสองล้านนะครับก่อน ก้อนแรกเนี่ยได้มาสองล้านก่อน แล้วก็ในช่วงอายุห้าสิบเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้เงินอีกสิบล้าน อืม ซึ่งมันก็ใกล้ๆนะครับไม่ได้ถึงกับว่าเป๊ะซะทีเดียวแต่ว่าก็มีมีเส้นที่บอกค่อนข้างจะชัดเจนอยู่ นอกจากนี้เอง ในช่วงอายุห้าสิบปีนะครับ เส้นอาทิตย์ก็ตั้งตรงไม่มีเครื่องหมายร้ายมาสัมผัสนะ ไม่มีเครื่องหมายร้ายมาสัมผัสหรือมาทำให้เสียหาย เพราะฉะนั้น จุดที่เราจะดูที่อายุห้าสิบที่ได้จับเงินสิบล้านเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหนึ่งเส้นชีวิตมีโอกาสเข้าไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินชื่อเสียงโอกาส สองเส้นอาทิตย์สวยนะครับไม่มีอุปสรรคปัญหาไม่มีเครื่องหมายเสียมาสัมผัส สาม เส้นวาสนาเลยหัวใจหลัก เป็นเครื่องหมายตัว V หรือว่าเป็นกิ่งไม้แตกขึ้นในช่วงอายุสี่สิบแปดยาวไปจนถึงห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ก็คืออยู่ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นโอกาส ที่ดีที่เจ้าของมือเนี่ยมีโอกาสจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินมาค่อนข้างมากนะครับ โอเค สำหรับมือนี้นะครับเป็นมือของผู้หญิงอายุห้าสิบสามปีที่มีโอกาสได้จับเงินสิบล้านนะ ก็เลยเอามาให้ดูนะครับเพื่อเป็นหลักเป็นแนวทางในการพิจารณาฝ่ามือ บางท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าว เราดูเส้นแล้วเราตอบเลยไม่ได้เหรอว่า คนคนนี้จะได้สิบล้านเนี่ยมีโอกาสไหมนะครับในกรณีที่เรามีคนมาถาม ถ้าเกิดเราดูเส้นเลยนะสมมุตินะ มีตัว V แตกตรงนี้จริงอ่ามีตัว V เกิดขึ้นตรงนี้จริงเลย แต่ เส้นวาสนาเขามาอย่างเงี้ย ทำอะไรก็ไม่สำเร็จทำอะไรก็มีปัญหาเนี่ย มันก็มองว่าโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่มันก็มีน้อยลงนะครับ คือมันต้องมีเหตุและปัจจัยเข้ามาด้วย ไม่ใช่ว่าโอ้อยู่ดีๆมีเส้นดีเครื่องหมายดีมาเลย มันก็จะรวยกันทุกคนมันไม่ใช่นะครับ มันต้องมีพื้นฐานมาก่อนว่าเออมีเค้าโครงมีโอกาสที่จะดีมาก่อน โอเคสำหรับวันนี้ก็จะจบแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้นะ เป็นแนวทางในการศึกษาแล้วก็พิจารณาลายมือ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าใครมีปัญหาสงสัยอยากรู้อะไร ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็หาคำตอบมาตอบให้เพื่อนๆนะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ